นวนิยายผจญภัยลึกลับ ในป่าดงพงพีของเมืองไทย เรื่องเล่าจากพรานป่า บุกป่าลึกลับของเมืองไทย ที่คนทั่วไปไม่อาจไปถึงได้ เรื่อง นั่งห้างโป่งสมิงลวงตา ส่วนเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
อีกไม่ช้าไม่นาน ทั่วทั้งป่าก็จะปกคลุมไปด้วยความมืดมิด แสงแดดเพิ่งจะพ้นไปจากยอดไม้ หายลับทิวเขา ที่ยืนทะมึนอยู่ข้างหน้า นกกาบินผ่านมาเป็นฝูง ด้วยการบินรีบเร่งเพื่อกลับคืนสู่รวงรังของมัน ป่าทั้งป่าที่เคยอบอ้าวมาตลอดทั้งวัน ก็กลับเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบลงอย่างฉับพลันทันที ลมแรง ราวกับจะเกิดพายุใหญ่ได้ พัดผ่านมาอย่างกระทันหัน ยอดไม้ไหวหยบหยาบ ส่งความสะเทือนไปทั่วทั้งป่า ด้วยอำนาจกระแสลมนั้น ใบไม้สีน้ำตาลหลุดร่วงจากกิ่งก้านเป็นแถว มันค่อยๆลอยลิ้วลงมาสู่พื้นดิน พร้อมด้วยแรงลมที่พัดเกลียวกราว บางครั้งก็เป็นเสียงหวีดหวิวที่ห่างไกลออกไป มันอาจจะเป็นเสียงสายลมที่สีกับช่องเขาข้างหน้านั้น แต่ในความวังเวง ของยามเย็นเช่นนี้ เลอพงรู้สึกว่าบิวและสถานใจไปกับสภาพของดินฟ้าอากาศในป่าเปลี่ยว ขณะนี้ยังบอกไม่ถูก แม้ว่าพายุจะผ่านไปแล้ว เหลือแต่ความเงียบกลับมาแทนที่ เขานั่งอยู่บนห้างสำหรับดักยิงสัตว์ป่า รอเวลาสัตว์จะเข้ามาหากินดินโป่ง ที่อยู่ห่างจากเขาในขณะนี้ประมาณไม่เกินยี่สิบเมตร ห้างดักสัตว์สูงและปลอดภัยพอ แม้ว่าจะมีช้างป่าบุกมากินจากดง และเสือกระโดดขึ้นมา มันก็ไม่อาจเพ่นทะยานขึ้นถึงสูงระดับนี้ที่เขานั่งอยู่พร้อมด้วยไรเฟิล เลอพงกำไรเฟิลไว้แน่น เขาสะกดจิตใจอย่างยากเย็นที่จะไม่ให้ความคิดฟุ้งซ่านและสับสน แต่ความเงียบ และเปลี่ยววิเวก มีแต่เสียงธรรมชาติระงมไพรอยู่เช่นนี้ เขาไม่อาจห้ามใจความกระวนกระวาย อันพาความคิดของเขากระเจิดกระเจิงไปไกลแสนไกลได้เลย โดยเฉพาะความเจ็บปวดร้าวใจนั้นได้ทับถมเข้ามาอยู่ในอารมณ์จนสมองสับสนไปด้วยความคิดอันฟุ้งซ่าน ล้วนแล้วแต่มโนภาพอันร้ายแรง และจุดโทสะจิต ให้พลุงพล่านเหมือนไฟป่า เลอพงษ์ มองดวงตะวันที่ลับหายไปจากท้องฟ้า และแม้มริมฝีปากแน่น เขาหยิบขวดเหล้าจากถุงที่บรรจุข้าวของที่จำเป็นสำหรับการนั่งห้างยิงสัตว์ออกมาเปิดจุก เทลงคอเสียอึกสองอึก พยายามจะเลิกคิด ยุติความคิดอย่างบ้าคลั่ง แต่มันไม่สำเร็จ เมื่อรากฐานในก้นบึ้งของความคิด ได้ฝังแน่นเอาไว้แล้ว มันไม่มีทางอื่นเลยนอกจากระบายออกมา เขาเบิ่งมองตรงไปยังโป่งดินเค็ม อันเป็นโป่งใหญ่ที่สุด ซึ่งพลานยิ้มรับรองอย่างมั่นเหมาะว่า เป็นโป่งที่สัตว์ใหญ่เล็ก จะต้องเข้ามากินดินโป่งกันอยู่ไม่ขาดสาย เพราะมันเป็นโป่งที่มีทั้งเก้ง กวาง ละมัง วัวแดง และเสือทุกชนิด มันเป็นโป่งอาถรรพ์ซึ่งมีอำนาจขลัง จูงให้สัตว์ใหญ่เล็กจะต้องเข้ามากินดินโป่งและกินกันเองอยู่ตลอดทั้งปีแล้วปีเล่า หลายครั้งก็พบซากเก้งกวาง ที่เสือลายพาดกลอนกินทิ้งไว้ ซากวัวและกระดูกเสือกองจมอยู่จากการต่อสู้ ระหว่างสัตว์ป่าขนาดใหญ่และเล็ก พลานในป่าแถบนั้นจึงเรียกมันว่าโป่งผี อันเนื่องมาจากการตายซับตายซ้อนของสัตว์ป่านานาชนิดนั่นเอง เลอพงษ์วางแผนการแล้วที่จะจัดการกับชีวิตของผู้ที่ทรยศต่อเขาอย่างไร เขาได้เลือกใช้ภูมิประเทศของป่านี้ เป็นเวทีใช้โป่งผีเป็นเป้าหมายในการสังหารชีวิต ของผู้ที่เข้ามาแทรกแซง ทำลายความสุขในชีวิตของเขา การออกป่าล่าสัตว์คราวนี้ จึงต่างไปกว่าทุกคราวที่เขาได้ตระเวนมาแล้ว เพราะครั้งนี้เป็นการออกป่าล่ามนุษย์ ล่าคนที่เขาได้เคยพูดจาวิสาสะด้วยความชอบพอ ซึ่งกลายเป็นศัตรูหัวใจ ล่าชีวิตของมันเสีย เพราะเลอพงษ์มองเห็นแล้วว่า ทำไมเมียแสนสวยของเขารังสีมาจึงทรยศ แต่เลอพงษ์ก็จับไม่ได้คาหนังคาเขา ว่าชายเจ้าชู้ที่พลาไปด้วยเสน่ห์เล่ห์กลคนนี้เป็นชู้กับเมียเขา แม้ว่าจะได้ใช้ความพยายามจับผิดมาแล้วเป็นหลายครั้งหลายคราว แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจน เสกสรรเป็นชายชู้หนุ่มรูปงาม มีท่วงทีต้องใจหญิงแทบทุกคนที่รู้จักมักคุ้นกับเขา แต่เบื้องหลังชีวิตของเขานั้น มีเสียงโจษจันกันว่า มิได้ละเว้นว่าหญิงสาว ที่เขาเกี่ยวข้องด้วยจะเป็นลูกเขาเมียใคร เสกสรรมิได้ปล่อยให้หลุดมือ เมื่อได้พันพัวกับใครแล้วเขาก็มักจะต้องหว่านล้อมและลอบเชยชมเสียทุกราย เลอพงขบกลามแน่น เมื่อนึกถึงใบหน้าของเสกสรร ซึ่งสามารถตีสนิทกับเขาได้อย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย ให้ความเคารพเขาอย่างดีที่สุด สุภาพเรียบร้อยก็ป่านนั้น เป็นสุภาพบุรุษร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เบื้องหลังของเจ้าชู้หมายเลขหนึ่งคนนี้ กลายเป็นจิ้งจอกของสังคมที่ขึ้นชื่อลือชา และขณะนี้กำลังถือโอกาสเข้าครองเมียรัก รังสีมาของเขาเอง รังสีมา รังสีมา เลอพงษ์พึมพำกับตนเองด้วยอารมณ์เพชฌฆาต ฉันได้เตือนเธอไว้แล้วว่าอย่าไปยุ่งขิงกับเจ้าเสกสรร แต่เธอก็กลับหัวเราะและเห็นเป็นเรื่องขบขัน เลอพงษ์ยังจำได้เมื่อเขาเอ่ยปากท้วงเมียรักเป็นครั้งแรก เมื่อเห็นความสนิทชิดชอบของรังสีมากับเสกสรรกำลังจะไปไกลจนผิดสังเกต เกินขอบเขตจากความเป็นเพื่อนฝูง รังสีมายิ้มอย่างน่ารักและหัวเราะน้อยๆ เลอพงษ์ไม่เคยเป็นคนขี้หึง จนนิดเดียวไม่ใช่หรือคะ และทำไมเดี๋ยวนี้เกิดคิดเห็นอย่างไร จึงมามีความคิดอย่างนี้เข้าได้ กับคนอื่นแล้ว ฉันไม่สนใจเลย รังที่รัก เขาพูดอย่างขมขื่นใจ แต่กับเสกสรรคนนี้ ฉันได้ข่าวอัปมงคลเกี่ยวกับมันมากมายเหลือเกิน ฉันเกรงไปว่า มันจะนำเอาราคีของมัน มาแปดเปื้อนรังของฉัน ฉันปลื้มใจเหลือเกินเลอพงษ์ หล่อนพูดกับเขาอย่างนี้ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอปลื้มเรื่องอะไร เสียงของเขาขุ่น ปลื้มสิคะ ปลื้มว่าเลอพงษ์ยังรักฉันอยู่ และเดี๋ยวนี้ก็แสดงให้เห็นเด่นชัดแล้วว่า เธอยังรักมากไปกว่าก่อนการแต่งงานเสียอีก รังสีมา ฉ่อเลาะด้วยเสียงหวานบาดใจ เพราะการแสดงความหึงในครั้งนี้ ทีเดียวที่ฉันจะอยู่ในวงแขนอันอบอุ่นของคนตลอดไปและตลอดชาติ หรือตลอดชีวิตนี้ของเรา เสกสรร เขาคำรามเบาๆ ไอ้มารร้ายนั่นล่ะ รังสีมา ฉันไม่ต้องการให้มันสะเอ๋อเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องด้วย รังสีมายกนิ้วขึ้นแตะปากเขาเป็นการปราม ฉันไม่ต้องการได้ยินคำกล่าวร้ายอย่างผิดๆของคุณค่ะ มันจะทำให้ความเข้าใจผิดนั้นเป็นบาป โธ่ การหลงเข้าใจผิดนี้ จะทำให้คุณหมองหมางใจ เสียเปล่าๆนะคะ ครั้นแล้วหล่อนก็เผยอตัวขึ้นจูบเขาที่แก้ม หัวเราะเสียงสดใส คนขี้หึงน่ารักอย่างนี้ รังขอรักจนตาย อย่าทำใจให้เศร้าหมองไปสิคะ อีกสองสามวันเราก็จะออกป่ากันแล้ว บางทีชีวิตกลางแจ้งจะช่วยคุณแจ่มใสขึ้น เลอพงษ์ฉุกคิดขึ้นมาในอารมณ์อันวูบวามของเขา ที่ได้ระบายไปกับรังสีมา เพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ที่จะยับยั้งความปรารถนาของรังสีมาได้ เมื่อชีวิตของหล่อนยังห่างไกลจากแสงและสี อันเต็มไปด้วยความเย้ายวนของสังคมและการลีลาดไม่ได้ ความสนิทสนมใกล้ชิดกับเสกสรรจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน มันเป็นการวู่วามเกินไป ที่คนเราจะด่วนตัดสินใจอะไรบางอย่าง ถึงการประหัตประหาร แต่ในยามที่ความข้างแค้นได้อัดแน่น จนกระทั่งเหลือสติกำลังที่จะทนทานต่อไปได้ ความอดกลั้นทั้งหลายก็ย่อมถึงการสิ้นสุด ทำนองเดียวกับภาวะนั้น ที่เลอพงษ์กำลังเผชิญอยู่ มันอาจจะเป็นปมด้อย เป็นความอ่อนแอเกินไปสำหรับผู้ชายเราในเรื่องของความรัก และความหวงแหน ในสิ่งที่ตนรักและบูชา การแสดงความหึงไม่ได้มีความหมายอะไร ยิ่งไปกว่าการพ่ายแพ้ทางใจ เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ความบกพร่องของตนเอง กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายแรง เลอพงษ์ไม่ต้องการจะถูกเหยียบย่ำย้ำเกียรติเช่นนี้ แต่ในกรณีเมียสาวอันแสนสวยของรังสีมา เขาจะต้องเลือกทางออกที่รัดกุมพอ เพื่อจัดการกับเสกสรร ให้มันเด็ดขาดต่อไป ในที่สุด เลอพงษ์ก็เลือกวิธีการออกป่าล่าสัตว์ อันเป็นกีฬากลางแจ้ง ที่เขาคิดว่าจะทำให้ความขุ่นข้องหมองใจ สิ้นสุดลงไปได้อย่างแนบเนียน แม้ว่าจะต้องจบลงด้วยเลือดและชีวิตก็ตามที การตระเวนไพรทางลำนารายในครั้งนี้ เลอพงษ์ชักชวนมิตรสหายที่นิยมไพรมาด้วยหลายคณะ รังสีมารู้สึกตื่นเต้น ต่อการออกป่าครั้งนี้เป็นพิเศษ เพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตของหล่อน และหล่อนพิศวงอยู่บ้าง ที่เลอพงษ์มีใจกว้างพอที่จะอนุญาตให้หล่อน เชิญเสกสรรร่วมทางไปด้วย ถึงเลอพงษ์จะจริงจังชายผู้นี้สักเพียงใด แต่เขาก็คิดว่า จะยอมให้ความเกลียดอย่างเข้ากระดูก ปิดฉากลงด้วยแผนการขั้นสุดท้าย ภายหลังที่ได้แยกย้ายกันออกตามรอย นั่งห้างกันตามความพอใจของแต่ละคณะ เลอพงษ์ได้สำรวจภูมิประเทศของป่าโดยรอบทั่วหมด และก็เลือกการนั่งห้างที่โป่งปี โดยให้ลูกหาบขึ้นไปซ่อมแซม ผูกห้างเก่าที่ชำรุดให้มั่นคงแข็งแรงขึ้น และเขาก็ขึ้นนั่งห้างรอสัตว์ป่าพร้อมกับกำชับว่า ขอให้พรานยิ้มกับเสกสรร มารับตัวในตอนดึก ซึ่งพรานยิ้มรับรองอย่างมั่นใจว่าถึงอย่างไร ก่อนสองทุ่มในคืนนี้ ไม่กวางหรือวัวแดงก็อาจเข้าไปกินดินโป่ง ผมจะมารับคุณพร้อมด้วยลูกหาบที่มาช่วยหาบเนื้อ เสกสรร ซึ่งตามมาส่งเขาขึ้นห้างพูด พร้อมกับยิ้มที่เหลือพงเห็นแล้วว่าทะลึ่งที่สุด พร้อมกับรังสีมา ซึ่งยิ้มระรื่นด้วยอารมณ์อันแจ่มใสตลอดเวลา ถ้าหากพลานเขาไม่ห้ามแล้ว รังอยากจะขึ้นไปนั่งเป็นเพื่อนลูกเทวดาด้วยจริงๆค่ะเลอพง รังสีมาหัวเราะอย่างสนุกสนาน ไม่เหมาะหรอกรัง ห้างมันเล็ก เลอพงพูดครึมๆและถ้ารังนั่งอยู่ด้วยก็คงไม่มีสัตว์ตัวใดเข้าแน่ รังรู้หรอกว่านั่งห้างแล้วจะต้องทำตัวอย่างไร รังสีมาค้อนสามี เลอพง มองดูป่าทั้งป่าที่เริ่มมืดมัวลงอย่างรวดเร็ว ความข้างแค้นเผาผลาญและเล่นพล่านไปตามสายเลือดเหมือนฤทธิ์เหล้าที่เล่นพล่านไปทั่วร่างกาย ยิ่งเขาได้เห็นท่วงท่าอาการเดินกลับของรังสีมากับเสกสรร เมื่อส่งเขาขึ้นไปบนห้างแล้ว ต่ำตาและต่ำใจ จุดเดือดของเขาก็ยิ่งพอกพูนทวีขึ้น จนกระทั่งความคิด ที่จะสังหารชายเจ้าชู้คนนี้ โดยให้รูปเรื่องกลายเป็นอุบัติเหตุ ก็กระตุ้นจิตใจของเขาหนักแน่นเข้าไปอีก ลมพายุอันแรงกล้าพัดผ่านไปแล้ว คงโชยชายมาอย่างบางเบา กลิ่นอายของป่าและแมกไม้ในดงทึบขณะนั้นกำลังสดชื่นสงบและบริสุทธิ์ ความมืดสนิทที่ปกคลุมชั่วขณะเปลี่ยนเป็นแสงนวลแผ่วๆของดวงจันทร์ครึ่งดวง ที่ทอรัศมีลงลูบไหลยอดไม้ใบหญ้า บางแห่งจึงเป็นเงาที่ฉลุจากกิ่งไม้เคลื่อนไหวผิดปกติอยู่เบื้องล่าง และก็มุดหายไปในความทึบของพุ่มไม้ ระหว่างชั่วโมงต่อชั่วโมงที่ผ่านไป มันเป็นการรอคอยที่นานแสนนานในชีวิตของเขาเลยทีเดียว เนื้อโป่งใหญ่ โป่งที่สิงสาราสัตว์ตายทับถมกันนับไม่ถ้วน โป่งผี ไม่มีวี่แววสัตว์ป่าตัวใด จากกล้ำกลายเข้ามาเลย แม้แต่เสียงกรอบแกรบ ที่สัตว์เลื้อยคลานควรจะเลื้อยเข้ามาก็ไม่มีปรากฏ มันเงียบสงัดไม่ต่างอะไรกับป่าชัด เขาได้กลิ่นซากสัตว์ที่ตายซับซ้อนจากโป่งผีนั้น ล่องลอยมากระทบสายลม กลิ่นของมัน ทำให้สมองของเลอพงงุนงง คล้ายกับจะสะกดจิตใจ ให้ดำดิ่งลงด้วยอำนาจกดดัน ที่ล่องลอยอยู่รอบๆกาย เลอพง รู้สึกมือที่กำไรเฟิลนั้นเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ เขารีบกรอกเหล้าเข้าปากอีกหลายอึก เพื่อควบคุมประสาทอันสั่นสะเทือนและหวั่นไหวนั้น เขาสำรวจกระสุนที่บรรจุอยู่ในรังเพลิงห้านัด และก็ค่อยผลักขึ้นลำกล้องหนึ่งนัดพร้อมกับเซฟไว้ วางไรเฟิลพาดกับห้าง และมองเขม็งไปอย่างเบื้องหน้า ซึ่งอาจมองเห็นได้อย่างรางๆเลือนๆโป่งผีเป็นโป่งดินเกลือขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเป้าเด่นที่สุดจากทางด่านที่ตัดตรงมาอย่างห้างที่เขานั่งอยู่นั้น เขารู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อฉายไฟมองดูนาฬิกาข้อมือ บ่งบอกเวลาเกือบสองทุ่มเข้าไปแล้ว แสงจันทร์สว่างขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย เมื่อกลุ่มเมฆที่ลอยผ่านไป ได้หายไปจากท้องฟ้า ดวงดาวกระจายอยู่ระยิบระยับ เหล่อพงดื่มเหล้าขาวขวดเล็กที่เหลือติดก้นขวดอีกสามอึก จนหมดเกลี้ยง ความมึนซ่านไปทั้งตัว และหน้าตาเขารู้สึกว่าสติอารมณ์ อยู่ในการบังคับที่ดีขึ้นกว่าเดิม หากแต่กลิ่นอายของซากสัตว์ซึ่งลอยมากับกระแสลมเป็นครั้งเป็นคราวนั้น ก็ทำให้เขารู้สึกงุนงง จนในตาพล่าพลาย เขาขยับเขยื้อนเล็กน้อย เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ ภายในห้างอันคับแคบนั้น อีกไม่ช้าไม่นาน การรอคอยก็จะถึงจุดหมาย บรรยากาศในขณะนั้น เย็นจัดไปด้วยละอองน้ำค้าง และกระแสลมที่พัดกล่าวมาไม่ขาดสาย เขาควรจะได้ยินเสียงกู่ร้อง เมื่อพลานนำเสกสรรเข้ามาแล้ว และเสียงนั้นจะเป็นเสียงเรียกหามัจจุราชของมันเอง เลอพงคิดอย่างดุเดือด เขาพยายามเพ่งมองตามแนวทางด่าน ที่ผ่านเข้ามาทางป่าโป่งผีนั้น ด้วยสายตาอันแข็งกร้าว แทบจะไม่กระพริบ ทั่วทั้งป่าเงียบกริบ เงียบเหมือนหนึ่งไม่มีชีวิตใดเหลืออยู่ในบริเวณนั้นเลย นอกจากเงาตะคุ่มของทิวไม้สูงๆต่ำๆและทุ่งโล่งดงทึบ ที่สลับกันอยู่ เขาคงตื่นตา รอเวลาด้วยความทุรนทุราย เมื่อนึกถึงการเข่นฆ่า ที่จะขจัดศัตรูความสุขให้พ้นวิถีชีวิต เสียงดังกรอบแกรบของฝีเท้าที่กระทบกับใบไม้แห้งดังแว่วเข้ามา แม้จะเบาแทบไม่ได้ยิน เลอพงก็สะดุ้งสุดตัว เขาคว้าปืนไรเฟิลขึ้นเตรียมพร้อมกับปลดเซฟทันที บนทางด่านข้างหน้านั้นเอง แสงสว่างเรืองเรือง ของดวงจันทร์เจ้าครึ่งดวง สาดลงมาผ่านแนวไม้ ให้เขาเห็นเจ้าของฝีเท้านั้น เลอพงพยายามสะบัดหน้าเพื่อไล่ความมึนงงและมึนเมาให้หมดไป และเพื่อความแน่แก่ใจว่า ภาพที่กำลังเคลื่อนใกล้เข้ามาไม่ได้หลอนสายตาของเขา เลอพงจึงพินิจพิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ใกล้จะถึงโป่งผีสิง เลอพงรู้สึกหัวใจเต้นแรงแทบจะดันออกมา เมื่อความหวังที่จะสังหารศัตรูให้ดับดินไปใกล้ความเป็นจริง ความหึงหวงความริษยาประดังขึ้นมาพร้อมกัน เสกสรรกับรังสีมา ทั้งคู่คงผวาผวัง และเหลียวหลอกแหลกเหมือนจะไม่แน่ใจ คล้ายกับหลงทางพลัดพรากกับพรานนำทาง เพราะไม่แน่ใจว่า ย่างใกล้เข้ามาถึงห้างที่เขานั่งรออยู่แล้วหรือยัง เลอพง ไม่มีกระจิตกระใจจะไปคิดว่าทำไมพรานนำจึงไม่มาด้วย หรือจะหลงทาง ด้วยมีเหตุฉุกเฉินอันใดเกิดขึ้น เขาประทับไรเฟิลสามสิบทับศูนย์หก จนเกือบลนลาน ลมหายใจผ่านออกมาร้อนเผาด้วยความตื่นเต้นอย่างถึงขีดสุด ไม่มีปัญหาเลยว่าการตายของมันจะเป็นอุบัติเหตุ เลอพงคิดขณะที่รีตาเล็งไปทางเป้าหมาย เสกสรร ยืนอ้อยอิงใกล้กับโป่งผี รังสีมาหมุนตัวเอี้ยวกลับ และมีเสียงพึมพำเบาๆเหมือนจะระแวงอันตรายในกลางดงดิบนั้น แสงจันทร์ฉลุลงมาจากใบไม้เป็นดวงแต้มอยู่ตามพื้นที่สว่างอย่างรำไรนั้น และร่างของชายชูคู่ชม ซึ่งยั่วยุให้เหลือพงบ้าระห่ำอีกขึ้น ครั้นแล้วมันก็เดินเข้ามาติดกับที่เขาวางไว้จนได้ มันเป็นโอกาสเดียวในชีวิตซึ่งหาไม่ได้อีกแล้ว เหลือพงประทับไรเฟิลด้วยมือที่มั่นคง และใจที่สงบเยือกเย็นอย่างประหลาด เสกสรรเอนตัวก้าวไปทางโป่งผีนั้น ระยะห่างจากรังสีมาสักครึ่งวา ไรเฟิลแฝดแผดเสียงดังกึกก้อง ร่างของเสกสรรพาดลงกับโป่งผี ด้วยแรงปะทะของกระสุนที่ผ่านเข้าไปตรงไหล่ขวา มีอาการบิดตัวไปมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว รังสีมายืนนิ่งขึงตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ครั้นแล้วเหลือพงก็เห็นหล่อนผวาเข้าไปตะกองกอดเสกสรรอย่างอาลัยอาวรณ์ อย่างคนที่คลั่งในการสังหาร เลือดเข้าตาเมื่อประสบภาพอันบาดตาต่อหน้าเช่นนั้น เหลือพงก็ถูกความหึงหวงครอบงำจิตใจจนหมดความยับยั้งชั่งใจใดๆ เลอพงส่งเสียงสบถอย่างหยาบคาย ในตาฝ้าฟางด้วยพิษรักแรงหึงหวงเสียแล้ว เขาก็ชากปลอกกระสุนออกและส่งนัดใหม่จากรังเพลิงขึ้นลำกล้อง ยิงไปที่รังสีมา เห็นหล่อนลมแต่เขาเมาเลือดเสียแล้ว กระชากปลอกกระสุนเอาออก แล้วส่งนัดใหม่ขึ้นยิงซ้ำ ยิงและยิงจนหมดทั้งอานัด กลิ่นควันปืนฟุ้งตลบอบอวนไปหมด เสียงไรเฟิลแฝดก้องไปทั้งป่า มันกระเฮี้ยมไปในความเงียบสงัดอย่างน่าขนพองสยองเกล้า บัดเดี๋ยวนี้จากเสียงปืนที่หายไปในความเวิ้งว้างของป่าเขาลำเนาไพรอันสงัด ทุกสิ่งก็กลับสงบลงเช่นเดิม เลอพงค่อยๆปล่อยปืนลงกับห้างร้านอย่างหมดสิ้นเรี่ยวแรง เหงื่อการผุดขึ้นมาเต็มใบหน้า และรู้สึกเปียกชื้นไปทั้งตัว เขาได้สำนึกแล้วว่าเขาได้ทำอะไรลงไป และสิ่งที่ได้ทำหลายอย่างย่อยยับลงไปแล้ว คืออะไร รังสีมา ฉันฆ่าเธอเสียแล้ว ฉันฆ่าเธอเพราะฉันรักเธอ รังสีมา เลอพงหายใจหอบอย่างแรง เขารู้สึกหมดความยับยั้งชั่งใจจริงๆ เพราะเมื่ออนุสติได้กลับคืนมา เขาไม่กล้าแม้แต่จะชายตามองไปทางโป่งผีนั้น เกิดความขลาดและหวาดกลัวต่อความจริง แม้จะอ้างว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นเป็นอุบัติเหตุ แต่ในความจริงเล่า มันไม่ใช่แผนสังหารโหดของเขาหรอกเหรอ เหมือนมาลาเรียได้กลับกำเริบขึ้นในปัจจุบัน เลอเพิ่งรู้สึกสะบัดหนาวสะบัดร้อน อาจเป็นเพราะเขาประสบกับความตระหนกอย่างแรง และคล้ายไข้สมันที่เคยเกิดขึ้นเมื่อยิงสัตว์ใหญ่ แต่นี่เขายิงคน ยิงรังสีมาเมียรัก และเสกสรรเจ้าคนที่คิดเป็นชายชู้ เลอพงรู้สึกวูบวาบไปตามหน้าตา มีอาการสั่นเทาไปทั้งตัว เขาคิดว่าเขาไม่ควรตัดสินใจบ้าบิ่นลงไปอย่างนั้น เพราะรังสีมาอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ อีกเกือบครึ่งชั่วโมงต่อมา ก็มีแสงไฟสว่างส่องวูบวาบในราวป่า เสียงกู่ เสียงเป่าเขาควาย และร้องตะโกนเรียกชื่อเขา เลอพง เลอพง มาตลอดทาง ทั้งคบเพลิง ไฟฉาย กลาดเป็นลำ เสียงเรียกชื่อเขาดังใกล้เข้ามา จนกระทั่งสองหูของเลอพงกลับไปด้วยเสียงร้อยแปดที่ฟังไม่ได้สับ เขาไม่รู้สึกตัวว่าลงมาจากห้างได้อย่างไร แต่มีอาการโผเพ และเรี่ยวแรงก็โรยรา จนไม่อาจยืนบนขาทั้งสองได้ เขาถูกเขย่าและจับสั่นไปมา ขณะที่ต้องทรุดร่างลงนั่ง พิงต้นโคนไม้ เสียงโจษจันอื้ออึง ทางโป่งผี ฟังสับสน และจับต้นชนปลายไม่ได้ เลอพงรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ท่ามกลางพรานป่าที่มาประชุมอยู่พร้อมหน้า คบเพลิงสว่างโร ไฟฉายส่องให้เห็นอะไรเป็นอะไรถนัดตา เลอพงขยี้ตาตัวเองอย่างหวาดหวาดเมื่อเห็นทุกสิ่งชัดเจน หัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อมองเห็นรังสีมากำลังยืนยิ้มอยู่อย่างอ่อนหวาน พร้อมกับยื่นมือออกมารับเขาด้วยกิริยาอันนุ่มนวลและปลอบโยน เลอพงโผเข้ากอดกระชับรังสีมาไว้แนบแน่น เหมือนตกอยู่ในฝันร้าย รังสีมา ฉัน เขาพูดตะกุกตะกะ เลอพงผู้พิชิตเสือ รังสีมาเงยหน้าขึ้นมองเขาเต็มตา พลานยิ้มบอกแล้วว่า โป่งผีมีอาถรรพ์อาจทำให้ผู้ล่าสัตว์ใหญ่ต้องประสบกับความตื่นเต้นจนคลองสติไม่อยู่ พร่ำเพ้อหรือเห็นอะไรผิดๆหลอกตาตัวเอง นี่แหละ หลังว่าแล้ว ให้ทำพิธีบนบานเจ้าป่าเสียก่อน คุณก็ไม่ยอมทำ รังสีมาพูดยิ้มยิ้ม ฉันยิงอะไรไป ฉันฆ่า เลอพงร้องแต่เสียงเขาอ่อนระโหยเต็มแรง ฆ่าเสือลายพาดกลอนสองตัวทีเดียวค่ะ รังสีมาดึงมือเขา และกระตุกอีกหลายครั้ง รอน รับขวดวิสกี้จากเสกสรรที่ยื่นส่งมาให้เขา เลอพงดื่มเหล้าเข้าไปอึกใหญ่ แล้วถอนหายใจยาว มิได้ใยดีต่อเสียงชมเชยในฝีมือของการล่าสัตว์ ขนาดยิงเสือถึงสองตัวในคืนเดียว ไอ้ประสาทของฉันมันหลอกตัวเองอะไรอย่างนั้นเหรอ เลอพงกลางเสียงแหบแห้งและถอนใจยาว ฉันเห็นเป็นตัวอะไรต่อมีอะไรไปหมด แทนที่จะเห็นเป็นเสือลายพาดกลอน เลอพง ส่งมือไปสัมผัสกับเสกสรรที่ยื่นออกมาแสดงความยินดีในผลของการล่า แต่เลอพงไม่อาจตอบรังสีมาได้ เมื่อหล่อนซักไซว่า เขาเห็นเสือลายพาดกลอนสองตัวนั้นเป็นอะไร ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ